ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับนักบินหนึ่งท่านนะฮะนาวาเอกคตาเทพนวมทองครับจริงๆเราจะรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะคือพี่ชายสวัสดีครับพี่ชายครับ
ใช่ฮะ ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งครับพี่ชายเพราะว่า เราเราเราเอ่ออยู่บนเรือมาก็วันสองวันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้
ครับ
ใช่ฮะ
ซูเปอร์ลิง
ซูเปอร์ลิง
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือฮอลำนี้ชื่อรุ่นว่าซูเปอร์ลิง
เอ่อชื่อเต็มๆคือซูเปอร์ลิงมาร์คสามร้อยรุ่นหนึ่งหนึ่งศูนย์
หรือว่าชื่อเครื่อง เต็มเต็ม
เต็มๆครับ
ใช่ไหมฮะก็จะเป็นเรือเอ่อก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ที่ใช้มาลงเรือบนเรือรบแบบนี้
เป็นเฮลิคอปเตอร์ประเภทฮอต่อต้านเรือผิวน้ำแบบที่หนึ่งซึ่งจะปฏิบัติการร่วมกับกองเรือฟริเกต
ครับ อืมวันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีการ
อ๋อ
การซ้อม
ซ้อมดับเพลิง
อะไรอีกหลายๆอย่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ซูเปอร์ลิงจะทำการขึ้นบินลาดตระเวน
นะฮะ
สนับสนุนการชี้เป้าให้กับเรือหลวงนราธิวาสเวลา สิบเจ็ดสามสิบ
สิบเจ็ดสามศูนย์ใช่ไหมฮะ
อ๋อเดี๋ยวมีขึ้นบิน
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นบินครับตรวจการหนึ่งรอบหนึ่งเวลา
ตรวจการอีกรอบเหรอครับ
สิบเจ็ดสามสิบ
ชี้เป้านะฮะ
ชี้เป้าให้กับทางกองกำลังเรือ
รอบนี้เอาสอยอีกสักลำสองลำ
อาจจะเอาให้หมดเลยครับ
โอ้
โอ้
อันนี้
ใจมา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 
อันนี้แหละ เพราะว่าได้พี่ชายครับทำให้เรือหลวงนราธิวาสครับยิงอาวุธเขาเรียกต้องบอกว่าเป็นเรือที่กองเรือ
กองเรือ
ของเราที่ออกมานะครับก็จะมีเรือหลวงนราธิวาสนะครับเรือหลวงรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับ เรือหลวงสุโขทัย
แล้วก็เรือหลวงสุโขทัยแต่ว่าที่ผมทราบมาจะมีเรือตอเราที่หายไปแล้ว
หายไปแล้วหนึ่งลำครับ
หายไปแล้วครับ
ครับ
เรือตอเนี่ยก็จะเป็นเรือขนาดเล็ก
เล็กครับ
ที่ตามกองเรือเรามาด้วย
อ่า
นะครับเป็นเรือสนับสนุนเหมือนกันแต่รู้สึกว่าข้าศึกจะเห็นไปนะครับ
แล้วก็เครื่องบินปีกนิ่งอีกหนึ่งลำใช่ไหมฮะอ๋อ
อีกหนึ่งลำถูกต้องครับ
ตอนสิบโมงเมื่อเช้านี้
อ๋อสิบโมง
อาจจะได้ไปพักผ่อนเรียบร้อยครับ
<laughs>
สามศูนย์เนี่ยเราจะส่งอากาศยานขึ้นเพื่อทำการลาดตระเวนแล้วก็จะ ส่งกลับสถานีอุตภเปา นะครับในการวางตัวของเรือนราธิวาสเนี่ยเราจะ เข้าไปวางตัวกลางพื้นที่ปฏิบัติการนะครับแล้วก็เริ่มสตาร์ทเกมเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ ทำการ แทรกซึมเข้าพื้นที่ไปนะครับโดยทำการค้นหาพิสูจน์ทราบนะครับเรือเฝ้าเรือผิวน้ำข้าศึกนะครับแล้วก็รีบร้อนทำลายโดยให้ภารกิจนี้เสร็จสิ้นก่อนเวลา ยี่สิบสี่ศูนย์ศูนย์ ของวันนี้แล้วก็ในการฝึกวันนี้ก็เป็นนโยบายของผู้บังคับหมู่เรือฝึกก็ตั้งแต่เวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไปนะครับก็ขอให้ ฝากประจำฐานีรบนะครับก็ถือว่าออกมาฝึกกันนะครับก็ใช้เวลา หก ชั่วโมงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะครับแล้วก็ อย่าให้มีข้อบกพร่องอะไรเกิดขึ้น นะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังล่องเรือไปครับ เส้นที่วางไว้นะฮะ ก็พี่เขาได้บอกครับเจ้าที่ได้บอกว่า
เดี๋ยวเราจะไปรวมกำลังใช่ไหมฮะ
ก็จะไปแบบพอรอใช้อาวุธ แต่ตอนนี้เราส่ง
อืม
Super Lynx ขึ้นไปก็คือเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เพื่อไป ลาดตระเวนตรวจการแล้วก็ชี้เป้า ในระยะไกล ซึ่งถ้าเกิด Super Lynx เห็นปุ๊บอ่ะเรือลำเนี้ยเป็นเรือที่แบบ ทาง ห้องยุทธการเนี่ยนะครับ ในการวางแผนว่าใช่ไม่ใช่ยังไง แล้วก็ตอนนี้ผู้การก็อยู่ข้างล่าง
อืม
นี่คือเป็นสิ่งที่กองทัพเรือไทยเนี่ยนะครับ จะต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัว แล้วก็มีการวางยุทธการรบเพื่ออะไรเพื่อ เวลาเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าความชำนาญเกิดจากการทำบ่อยๆใช่
การฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ฉะนั้นเราต้องชำนาญเรื่องนี้ครับ
สำหรับภารกิจของเราต่อไปครับ ก็จะเริ่มเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ ครับ เป็นภารกิจในการลิดรอนกำลังทางเรือของข้าศึกครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรือหลวงอ่างทอง เรือหลวงสายบุรี เรือหลวงกาบบุรี และเรือหลวงบางปะกงครับ ก็สำหรับภารกิจนี้ครับ ก็จะปฏิบัติจนถึงเวลา ยี่สิบสี่ศูนย์ศูนย์ ครับ เวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ ครับ เวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ จะประกาศประจำสถานีรบครับ กำลังพลทุกตำแหน่งครับ สวมหมวกเหล็ก เสื้อชูชีพครับ แล้วไปปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยเร็วที่สุดครับ หัวหน้าเจ้าที่ระบบอาวุธ สั่งการเตรียมอาวุธอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อปืนพร้อมรายงานไปที่ห้องศูนย์ยุทธการให้รับทราบครับ